ด่วน Hertz บริษัทรถเช่ายักษ์ใหญ่ของอเมริกา ประกาศขายรถ อี วี กว่า สองหมื่น คันโละทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนนะครับหนึ่งใน สาม ของรถที่มีทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งนะครับ Hertz นะครับก็ได้ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าแบกรับต้นทุนนะครับในการบริหารจัดการรถ อี วี ไม่ไหวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าประกันค่าซ่อมบำรุงนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือผู้บริโภคนะครับที่ได้เช่ารถนะครับไฟฟ้าไปใช้รถ อี วี ไปใช้นะครับก็ยกเลิกการเช่านะครับกลับมาเช่ารถน้ำมันแทนแล้วมีความเป็นไปได้นะครับว่าผู้บริโภคนะครับจะเช่ารถที่ใช้น้ำมันมากกว่านะครับก็เลยทำให้ Hertz นะครับตัดสินใจนะครับขายรถ อี วี โละทิ้งทั้งหมดเลยนะครับกว่า สองหมื่น คันครับแล้วขายได้เท่าไหร่ก็จะเอาเงินไปซื้อรถน้ำมันกลับมาใช้แทนนั่นเองนะครับกลับมาปล่อยเช่าแทนนั่นเองนะครับโดยราคาขายนะครับบางคันก็เริ่มที่ประมาณ สองหมื่นนะครับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับหรือ หกแสน กว่าก็มีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้หรือว่าจะเป็นเทรนด์ว่าเฮ้ยผลสุดท้ายแล้วรถ อี วี อาจจะไม่ตอบโจทย์หรือเปล่า